ทีม 5 คนมาถึงลานลากไม้เก่าตอนบ่ายแก่ๆ พื้นดินแข็งเป็นลอนทางรถซุง มีเสาไม้ผุสองต้นตั้งเหลือครึ่งเดียว สมาชิกทีม มนตรี หัวหน้า ดล มือยิง วุฒิดูกับดัก ลุงหาญ ไกด์ และเจ้าหน้าที่ป่าไม้หญิงชื่อแพร หมุดเตือนของคืนนี้มาจากลุงหาญ เขาพูดสั้นๆ ตอนยืนดูฟ้า คืนนี้เดือนดับ จำสี่ข้อนี้ ได้ยินเสียงกลองทุ้ม อย่าหันตามเสียง หลังเที่ยงคืนห้ามเรียกชื่อจริง ถ้าต้องเดินในความมืด ให้โปะดินที่หูและเดินตามเชือก ถ้าใครเริ่มหลงจังหวะ ให้คนข้างๆ จับไหล่ไว้ อย่าปล่อย ตกลง มนตรีรับคำง่ายๆ ทุกคนพยักหน้า แคมป์ถูกตั้งตรงมุมลานที่พื้นเสมอ วางไฟกองต่ำหนึ่งกอง หัวไฟสองดวงผูกกับเสาไม้เตี้ยสูงไม่เกินอก แพรจัดน้ำดื่มและข้าวกล่อง แยกถุงขยะไว้ใกล้มือ กินเสร็จเก็บเข้าถุงทันที วุฒิขึงเชือกไนลอนรอบแคมป์เป็นสี่เหลี่ยม มีปมทุกๆ 2 เมตร ไว้เป็นเส้นนำทางเผื่อไฟดับ ดลลองปืนเช็คไฟฉาย แล้วหัวเราะเบาๆ ถ้าเป็นเสียงกลองจริงๆ เดี๋ยวผมเคาะตอบ ลุงหาญส่ายหน้า อย่าเล่นกับเสียง ตะวันลับยอดไม้ หัวไฟสองดวงสว่างคงที่ กองไฟนิ่ง เสียงแมลงดังปกติ ไม่มีอะไรผิดสังเกต เวลาผ่านไปราว 3 ทุ่ม ลมแผ่วลง จู่ๆ ได้ยินเสียงทุ้มไกลๆ ตุบ ตุบ เว้นช่วงเท่ากัน ดลเงยหน้าจะฟังทิศ มนตรีจับไหล่เข้าไว้ อย่าหันตามเสียง แพรมองนาฬิกา ยังไม่เที่ยงคืน แต่ทำตามกฎไว้ก่อน เสียง ตุบ ตุบ ขยับใกล้ขึ้นทีละน้อย เหมือนเดินเข้ามาเป็นแนว ไม่เร็วไม่ช้า วุฒิจับเชือกนิ่งๆ เพื่อทดสอบ สายเชือกไม่สั่น แปลว่ายังไม่มีใครเดินชนจากข้างนอก ดลเริ่มคันปาก น่าจะเป็นคนหมู่บ้านตีกลองใช่ไหมลุง ไม่ใช่ ลุงหาญตอบสั้น คืนนี้เขาไม่ทำพิธีอะไร น้ำเสียงเรียบไม่แต่งเติม 10 นาทีต่อมา หัวไฟดวงหนึ่งกระพริบช้าๆ แล้วกลับนิ่ง เสียงกลองยังคงเดิม ตุบ ตุบ ไม่มีเสียงคนพูด ไม่มีเสียงเดิน มนตรีสรุปหน้าที่ วุฒอยู่กับเชือก ดนนั่งกลางวงไฟ ห้ามลุกโดยไม่บอก แพรดูน้ำ ของกิน ลุงหานสร้างฝั่งทิศเหนือคอยเตือน ทุกคนขยับตามนั้น 4 ทุ่มครึ่ง เสียงกลองเหมือนเลื่อนวงเข้ามาอีกชั้น ตุบ ตุบ ใกล้กว่าเดิม แต่ยังไม่ชัดว่ามาจากทิศไหน จังหวะเท่าเดิมเป๊ะ แพรเอาดินชื้นจากกระติกใบเล็กส่งให้ทุกคน เตรียมไว้โปะหูถ้าลุงบอก ดนหัวเราะเบาๆอีกครั้ง เอาดินอุดหูนี่จะได้ผลจริงเหรอ ลุงหานตอบ ช่วยตัดจังหวะ แค่นั้น 5 ทุ่ม หัวไฟดวงที่สองสั่นวูบเดียวแล้วนิ่ง เสียงกลองยังคงสม่ำเสมอ วุฒชี้ปลายเท้าไปยังเชือก ทางด้านตะวันตกเย็นผิดปกติ ทุกคนขยับเข้าวงเชือกด้านในครึ่งก้าว มนตรีสั่งสั้นๆ 5 ทุ่ม 40 เสียงกลองขยับมาใกล้ระดับที่หน้าอกเริ่มสั่นเบาๆ ตุบ ตุบ ดนชะโงกหู เหมือนมาทางซ้ายนะ เขาหันหน้าตามความรู้สึกไปนิดเดียว อย่าหัน มนตรีกดคางดนกลับ จำกฎ โอเค โอเค ดนยอมง่ายๆ แต่แววตายังอยากรู้ 5 ทุ่ม 50 แพรรินน้ำเพิ่ม วางไว้พื้นต่ำๆใกล้ตัว ทุกคนเริ่มเงียบ ไม่คุยเล่นแล้ว เสียงกลองหยุดไปสองจังหวะ แล้วกลับมาที่ใกล้กว่าเดิมแบบไม่ขยับทีละน้อย ตุบ ตุบ คราวนี้ชัดจนอกสั่นพร้อมกัน หัวไฟดวงแรกวูบดับ เหลือดวงเดียวกับกองไฟ วุฒขยับเชือกในมือ ยังตึง แปลว่ายังไม่ถูกแตะจากข้างนอก แต่ดนเผลอหันไปทางที่คิดว่าเสียงใกล้ที่สุดครึ่งองศา แพรเห็นทันที เธอวางหลังมือบนแก้มเขา ดันให้หันกลับ อย่าเล่นกับเสียง เที่ยงคืนตรง นาฬิกามนตรีขึ้น 00.00 เขาประกาศ จากนี้เรียกกันแต่ชื่อเล่น ดนพยักหน้า โอเคพี่ เขายกมือสองครั้งเหมือนล็อกคางตัวเอง เสียงกลองยังคงเดิม ตุบ ตุบ ไม่มีเร็วขึ้น ไม่มีช้าลง แต่รู้สึกว่าอยู่ห่างจากเชือกไม่เกิน 19 ลุงหานตัดสินใจ ทุกคนโปะดินที่หูตอนนี้ เขาเริ่มโปะเองก่อน แล้วดูคนอื่นทำตาม พอโปะดินเสียงกลองเหมือนถูกห่อผ้า จังหวะยังอยู่ แต่ไม่กระแทกหัวใจเท่าเดิม ต่อไปถ้าไฟดวงที่เหลือดับให้จับเชือกแน่นๆ เดินตามปมไปทิศตะวันออกทีละก้าวไม่หันหน้าไปตามเสียง มนตรีซ้อมคำสั่ง อยู่ๆลมตก กองไฟนิ่ง หัวไฟดวงสุดท้าย นิ่งผิดปกติ เหมือนลืมหายใจ แล้วก็เกิดขึ้น เสียงกลองหยุด วูบเดียว แล้วกลับมาที่ ชิดกว่าเดิมมาก จนเหมือนดังอยู่หลังแนวเชือกด้านซ้าย ตุบ ตุบ ดนหลุดคำ แม่ง ใกล้จริง แล้วคอหันไปอีกนิดเดียว มือของมนตรีวางบนท้ายทอยทันที อย่าหันตามเสียง น้ำเสียงตรงไม่ดุ แต่หนัก ลุงหานเสริม ถ้าใครเผลอหันเดินตามเชือกออกทันที อีกสองคนช่วยกันจับไหล่ ทุกคนเงียบ หายใจพร้อมกันช้าๆ 12:15 หัวไฟดวงสุดท้าย วูบดับ ลานลากไม้กลายเป็นวงสว่างจากกองไฟเท่านั้น เสียงกลองยังคงเดิม ตุบ ตุบ แต่ตอนนี้เหมือนมาหยุดตรงด้านซ้ายมือของดนพอดี เขากลืนน้ำลาย พี่ ผมรู้สึกว่า ไม่ต้องบอกทิศ มนตรีตัด จับเชือก ทุกคนยกมือแตะเชือกพร้อมกัน รอฟังคำสั่งต่อไป เสียงกลองหยุดอีกครั้ง สองหายใจ แล้วกลับมาพร้อมเสียงฝ่าเท้าเบามากอยู่ไกลกว่ากองไฟเพียงไม่กี่ก้าว ลุงหานพูดคำสุดท้ายของตอนนี้ เตรียมเดินตามเชือก อย่าหัน อย่าถาม อย่าพูดชื่อจริง และนั่นคือวินาทีที่ทุกคนรู้ว่า รอบแรกยังไม่ใช่ของจริง ของจริง เริ่มจากตรงนี้ หัวไฟดวงสุดท้ายดับแล้ว เหลือแต่แสงกองไฟเตี้ยๆกลางลาน เชือกไนล่อนรอบแคมป์ตึงอยู่ในมือทุกคน ปมแรกสัมผัสได้ชัด เสียงกลองยังคงเดิม ตุบ ตุบ ใกล้จนอกสั่นบางๆ เริ่มเดินฝั่งตะวันออก มนตรีสั่งสั้น มือซ้ายจับเชือก มือขวาจับไหล่คนหน้า ก้มหน้าไว้ ลุงหานเสริม ใครหลุดจังหวะให้คนข้างๆกดหัวไว้
แถวเริ่มขยับ ช้าเท่าก้าวครึ่งฝ่าเท้า วุฒนำ มนตรีตาม แพรกลาง ดนถัดมา ลุงหานปิดท้าย ทุกคนโปะดินที่หูแล้ว ปมเชือกที่หนึ่งผ่าน ปมเชือกที่สองผ่าน เสียงกลองหยุดหนึ่งจังหวะ แล้วกลับมาใกล้กว่าเดิมแบบย้ายตำแหน่งฉับพลัน ตุบ ตุบ ดนเผลอหันคอไปนิดเดียวตามความเคยชิน อย่าหัน มนตรีกดท้ายทอยทันที ดูเชือกกับเท้าเท่านั้น โอเค ดนตอบสั้น เข้าจังหวะใหม่ ปมเชือกที่สามผ่าน ไหล่แพรสั่นนิดๆ แต่ยังจับเชือกแน่น เธอกระซิบกับลุงหาน ได้ยินเหมือนฝีเท้าเบามากข้างนอก ไม่ออกไปดู เสียงหลอก เสียงกลองสม่ำเสมออยู่ด้านซ้ายของแถว ตุบ ตุบ แล้วมีเสียงอีกแบบแทรกเข้ามาเหมือนไม้เคาะ แตก แตกสองครั้ง อยู่ไกลกว่าเล็กน้อย จากด้านหน้า วุฒหยุดครึ่งก้าว มนตรีย้ำ เดินต่อ ก้มหน้าไว้ พอถึงปมเชือกที่สี่หลมแผ่วลงอีก แสงกองไฟด้านหลังจางลงตามระยะ ดนพึมพำ เหมือนมีไฟส้มๆอยู่หางตา อย่าหัน แพรดันแก้มเขากลับเบาๆ จำกฎ ดน เสียงนี้มาจากซ้ายมือ ชัด เหมือนคนยืนห่างไม่ถึง10 ก้าวน้ำเสียงผู้หญิงอายุราว50ดนสะดุ้ง กลืนน้ำลาย อย่าตอบ มนตรีเตือน ถ้าจะพูด พูดกับไฟข้างหน้าในใจพอ เสียงกลองยังคงเดิม ตุบ ตุบ แต่ตามด้วยเสียงเท้า กุกกัก เบาๆ2-3 ก้าวดูเหมือนมีแถวเดินตัดหน้าไป วุฒก้มมากขึ้น มือซ้ายลูบเชือกหา ปมที่ห้า เจอ ผ่าน จู่ๆเชือกในมือ เย็นลงครู่หนึ่ง เหมือนมีความชื้นเกาะ จากนั้นตึงกว่าเดิมนิดหน่อย ลุงหานกระซิบ อย่าดึง อย่าปล่อย ให้เชือกพาเรา ไม่ใช่เราพาเชือก ลูก หันมาทางแม่สิ ดนกัดฟัน ไหล่เริ่มเบนไปทางซ้าย มนตรีกับแพรกดหัวเขาไว้พร้อมกัน ก้ม มนตรีลดเสียงลงต่ำ เรียกกันด้วยชื่อเล่นเท่านั้น ครับพี่ ดนหายใจขัดขัดแต่ยอมอยู่ในแถว ปมเชือกที่หกผ่าน ทันทีที่พ้น แถวทั้งแถวรู้สึกเหมือนพื้นลาดลงครึ่งนิ้ว ทุกคนชะงักอัตโนมัติ วุฒยกมือขวาขึ้นนิดเดียวให้สัญญาณ ชันนิดหน่อย ระวังข้อเท้า ก้าวสั้น ลุงหานสั่งเบา เสียงกลองหยุดสองจังหวะ กลับมาที่ขวาทันที ตุบ ตุบ แรงเท่าเดิม แผลถามสั้น ย้ายข้างได้ยังไง อย่าถาม ลุงหานตอบ เดิน
ปมเชือกที่7ผ่าน ขณะนั้นเอง ดนเห็นแสงส้มวาบจากขอบตาอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่วาบเดียว แต่เหมือนกระบวนสั้นๆ แล่ผ่าน สัญชาตญาณทำให้ส้นเท้าขวาเขาหันตามครึ่งก้าว หยุด มนตรีสั่งทันที ลุงหานยื่นมือคลำหา ข้อศอกดน บีบแน่น แล้วกระซิบชัดทีละคำ อย่าเล่นกับจังหวะ อย่าหันตามไฟ อย่าตามเสียงเรียก ดนพยักหน้าช้าๆ เริ่มเดินต่อ ก้าวสั้นลงกว่าก่อน เสียงกลองนิ่ง ตุบ ตุบ ชัดระดับท้อง แล้วเกิดสิ่งที่ไม่มีใครอยากเจอ ปมเชือกที่ 8 เป็นปมผ้าที่แพรผูกไว้เมื่อชั่วโมงก่อน เพื่อทำเครื่องหมายด้านเหนือ แปลว่า แถววนกลับมาจุดเดิม มันพาเราวน แพรบอกเสียงต่ำ ไม่ปล่อยเชือก มนตรีตอบ เปลี่ยนแผน ไล่ไปทางทิศเดิม แต่นับปมถอยหลังแทน เริ่มใหม่ที่ 8 เป็น 7 ลุงหานเสริม ถ้ามันวน เราต้องตัดจังหวะมัน เขาคว้าดินชื้นในกระปุก ลูบเพิ่มที่ใบหูทุกคน อุดให้แน่นกว่าเดิม แถวปรับจังหวะใหม่ นับ 7 6 5 เสียงกลองพยายามแทรกด้วยจังหวะย่อย ตึก ตึก ระหว่างช่องว่าง ให้สมองหลุดตาม อย่ามองส่วนย่อย มนตรีเตือน จำจังหวะเราเอง ดน ทางนี้เร็วกว่า เสียงใกล้ขวาจนเหมือนอยู่ที่บ่า ดนหน้าซีด หายใจถี่ เขาเผลอออกจากเชือกครึ่งฝ่ามือ แพรกระชากข้อมือเขากลับทันที อยู่กับเชือก วุฒหันครึ่งตัว เท่าที่ก้มได้ส่งสัญญาณมือ ล็อกไหล่ แถวหยุดหนึ่งลมหายใจแล้วเริ่มใหม่พร้อมกัน นับ 4 3 พื้นกลับมาเรียบ เสียงกลองขยับไปด้านหลัง ตุบ ตุบ ไกลออกหนึ่งชั้น อีกสองปม มนตรีบอก ถ้าถึงศูนย์แล้วไม่ออก เราจะตั้งแถวชิดกองไฟใหม่ ทันใดนั้น เสียงไม้เคาะ แตก ดังข้างหน้า และมีเงาคนตัดผ่านหางตาของวุฒจากซ้ายไปขวา เหมือนแถวกำลังเลี้ยว วุฒไม่หัน เขาก้มเพิ่มจนคางเกือบชิดอก ผมเห็นแค่เงา ไม่มองตาม นับ 2 1 ปมสุดท้ายในมือของลุงหาน ปลายเชือกที่ผูกกับเสาเตี้ยๆ แต่เสามีรอยผ้าผูกแบบเดียวกับที่แพรทำไว้ ซึ่งยืนยันว่าเรากลับมามุมเดิมของลาน กองไฟยังอยู่ แต่น้อยลง เหลือถ่านแดงๆมากกว่าเปลว เสียงกลองไม่ถอยไปไหน มันยืนล้อมอยู่รอบนอก เหมือนเดิม ตุบ ตุบ ระยะคงที่ นั้นเราย้ายวิธี ลุงหานสรุป ตั้งวงเชือกแคบลง แล้วย้ายตำแหน่งกองไฟทีละครึ่งเมตร ให้เสียงต้องปรับตาม เราไม่วิ่งตามเสียง ให้เสียงวิ่งตามเรา รับทราบ มนตรีตอบ ทุกคนช่วยกันลากกองไฟเตี้ยๆเข้าในวงเชือกอีกนิดหนึ่ง ระวังถ่านไม่แตก วุฒผูกปมเพิ่มทุกครึ่งเมตรให้เป็นสเกลใหม่ แพรเติมฟืนบางๆ พอให้ไฟไม่ดับ แต่ไม่ให้แสงพุ่งสูงเกินอก เสียงกลองชะงักครึ่งจังหวะ แล้วกลับมาเท่าเดิม แต่วางตำแหน่งพลาดไปหนึ่งก้าว ลุงหานพยักหน้า เริ่มหลุดแล้ว มนตรีพูดต่อ ย้ายอีกครึ่งเมตร ดน ทางนี้เร็วกว่า เสียงใกล้ขวาจนเหมือนอยู่ที่บ่า ดนหน้าซีด หายใจถี่ เขาเผลอออกจากเชือกครึ่งฝ่ามือ แพรกระชากข้อมือเขากลับทันที อยู่กับเชือก บุตรหันครึ่งตัว เท่าที่ก้มได้ ส่งสัญญาณมือ ล็อกไหล่ แถวหยุดหนึ่งลมหายใจ แล้วเริ่มใหม่พร้อมกัน นับ ขึ้นตามสเกลใหม่ 3 2 1 ในวงเล็กลง ขั้นต่อไปพาออกจากลานฝั่งตะวันออก ใช้เชือกสเกลใหม่ เดินตามปมไปข้างหน้า ก้มหน้าเหมือนเดิม ลุงหานวางมือที่พื้น ใครสะดุดคำเรียก ให้พูดในใจว่าอยู่กับไฟ แล้วไม่หัน แถวขยับอีกครั้ง เสียงกลองไล่ตามมา แต่พลาดตำแหน่งทีละก้าวเหมือนตามไม่ทัน แล้วเหตุไม่คาดคิดก็มา เชือกในมือของวุฒหย่อนลงครู่หนึ่ง เหมือนมีคนด้านนอกจับปลายเชือกแล้วปล่อย ทุกคนหยุดพร้อมกัน ลุงหานกระซิบ มันแตะเชือกอย่าดึงสวน มนตรีตัดสินใจ เปลี่ยนเป็นจับไหล่ซ้อนชั้น เชือกเป็นแค่ตัวช่วย แพรย้ายมาวางมือบนไหล่ดนซ้อนอีกชั้น ไม่ปล่อย เสียงกลองเงียบไปยาวกว่าทุกครั้ง ในความเงียบนั้นมีฝีเท้าเบาๆสองก้าวผ่านกองไฟเก่าไปแล้วหาย กองไฟใหม่ยังติด เสียงไม้แตก เปาะ เบาๆทำให้ใจทุกคนกลับมาอยู่ตรงหน้า ออกตอนนี้ มนตรีสั่ง จังหวะเรานำ อย่าหันตามจังหวะอื่น แถวเริ่มเดิน ก้มหน้า มองเชือก มองเท้า เสียงกลองกลับมาอีกครั้ง แต่ไกลออกทีละช่วง ก่อนพ้นลาน เสียงเรียกสุดท้ายดังแผ่วลง ดน ดนเม้มปากไม่หัน เขาพูดในคอให้ตัวเองได้ยินคนเดียว อยู่กับไฟ อยู่กับเชือก อยู่กับพวกเรา ปลายลานอยู่ข้างหน้าอีก 29 ลุงหานบอกสั้นๆ ออกพ้นตรงนี้ เดี๋ยวตั้งแถวใหม่ แล้วค่อยว่ากันตอนเช้า เสียงกลองยังไล่มาแต่ไม่ทัน และทั้งหมดรู้พร้อมกันว่ายังไม่รอด แค่ตัดครึ่งแรกสำเร็จ จบตอนนี้ที่ปลายลาน เชือกยังอยู่ในมือ ก้มหน้าเหมือนเดิม และทุกคนพร้อมจะไปต่อ โดยไม่หันตามจังหวะ
ปลายลานอยู่ข้างหน้าอีก 29 เชือกยังอยู่ในมือทุกคน เสียงกลองยังตามมา แต่พลาดตำแหน่งเล็กน้อยเหมือนตามไม่ทัน ตุบ ตุบ รูปขบวนเดิม มนตรีสั่ง วุฒินำ ผมตาม แพรกลาง ดนถัดมา ลุงหานปิดท้าย ก้มหน้าไว้ มือซ้ายจับเชือก มือขวาจับไหล่คนหน้า รับทราบ ทุกคนตอบสั้นๆ เริ่มเดินทีละก้าวสั้นๆ ไปทางตะวันออก ปมเชือกชุดใหม่ช่วยให้ไม่หลง 1 ปม ผ่าน 2 ปม ผ่าน เสียงกลองหยุดไปชั่วหายใจ แล้วกลับมา ข้างหน้าแบบไม่ต่อเนื่อง ตุบ ตุบ เหมือนมาดักรอ ดนเผลอชะลอก้าว มนตรีบีบไหล่เขา เดินต่อ ก้มหัวไว้ ถึงปมที่3เชือกพาไปใต้กิ่งไม้ล้มเตี้ยๆพอดี หัวลอดกิ่ง ลุงหานเตือนคำเดียว ทุกคนก้มต่ำลง ลอดไปทีละคน ไม่มีใครเงย ดน เสียงเรียกดังจากซ้ายมือ ชิดจนเหมือนยืนตรงข้อศอก น้ำเสียงผู้หญิงวัยกลางคนชัดเจน แพรยื่นมือดันแก้มดนกลับ อย่าหัน เธอพูดเบาๆ ดนหายใจสั้น ผมอยู่กับเชือก เขาตอบกับตัวเอง ปมที่สี่ผ่าน พื้นหน้าเท้าลื่นขึ้นนิดเดียวเหมือนดินชื้น วุฒยกมือให้สัญญาณเตือน ย่ำเต็มฝ่าเท้า ทุกคนลดฝีเท้าให้มั่นคง เสียงกลองกลับไปด้านหลัง ตุบ ตุบ ไกลออก2 ก้าว แล้วขยับกลับมาอีก1 ก้าวแบบรวดเร็วผิดปกติ ลุงหานกระซิบ ไม่สนทิพย์สนจังหวะเรา ครับ มนตรีรับ ถึงปมที่5เชือกตึงขึ้นทันทีเหมือนมีคนดึง สวนจากหน้าทาง วุฒเกือบเสียมือ เขากำเชือกแน่น มนตรีขยับซ้อนมือทับให้ ไม่ดึงแข่ง ปล่อยเชือกนิ่งก่อน ลุงหานบอก3หายใจแล้วค่อยไปต่อ ทั้งแถวหยุด 1 2 3 เชือกคลายตึงนิดเดียว
เดินต่อก้าวสั้นกว่าเดิม ปมที่ 6 ผ่าน เสียงกลองเงียบไปช่วงยาวกว่าปกติ ในเงียบนั้นมีเสียงฝีเท้าเบาๆขนานไปกับแถว อยู่ด้านนอกเชือก ระยะพอๆกับแขนเอื้อม ไม่มีใครหัน ไม่มีใครถาม ปมที่ 7 ผ่าน แพรบอกเบาๆ ไฟหลังเราจางแล้ว ไม่หันกลับ มนตรีย้ำ ไปต่อให้พ้นลาน ถึงปมที่ 8 เชือกเริ่มหิงก เพราะผ้ารากไม้ ลุงหานให้หยุดครึ่งจังหวะ แล้วอ้อมหลบดึงเชือกให้กลับมาเป็นเส้นตรง ขณะนั้นเอง เสียงกลองโผล่มา หน้าชิด แบบกระทันหัน ตุบ ตุบ ใส่เต็มอก จนดนเกร็งทั้งตัว ก้ม มนตรีวางฝ่ามือลงที่ท้ายทอยเขาแน่นขึ้น ลูก หันมา เสียงเรียกใช้ชื่อจริงของดนชัดเจน ดังหวานลากคำเหมือนคนสนิท ดนสะอื้นคอทันที น้ำตาคลอ แต่คางยังต่ำ ผมอยู่กับพี่ อยู่กับเชือก เขาพูดกับพื้น แพรจับมือเขาวางบนเชือกให้แน่นขึ้น ของจริงอยู่ในมือ ถึงปมที่ 9 เชือกสั่นน้อยๆจากแรงลม หรือจากมือคนที่เรามองไม่เห็น ไม่มีใครแยก ลุงหานสั่ง เพิ่มดินที่หู เขาส่งดินชื้นรอบแถว ทุกคนโปะทับอีกชั้น เสียงกลองเหมือนถูกห่อหนา จังหวะยังอยู่แต่ทิ่มใจน้อยลง ปมที่ 10 ผ่าน เชือกเริ่มแห้งกรอบนิดๆ น่าจะเพราะขูดกับเปลือกไม้เก่าๆ วุฒเปลี่ยนท่าจับเชือกเพื่อไม่ให้เชือกบาดมือ เสียงกลองกลับไปแถวหลังไกลออก แล้วขยับกลับมาใกล้อีกครั้ง แต่ไม่แม่นเหมือนเดิม หลุดแล้ว ลุงหานว่าเบาๆ ปมที่ 11 ผ่าน หน้าพบตอไม้เตี้ยขวางครึ่งทาง มนตรีให้ขาถ่ายผ่านอย่างระวัง ไม่ยกหัว ทุกคนทำตามโดยไม่เสียจังหวะ ถึงปมที่ 12 ปมสุดท้าย เชือกจบที่เสาเตี้ยข้างขอบลาน เชือกหมดแล้ว วุฒิรายงาน หน้าถัดไปเป็นแนวต้นไม้โปร่งๆที่มืดกว่าลาน แต่ไม่มีเชือกให้จบต่อ
เปลี่ยนแผน มนตรีสรุปเร็ว ใช้ไหล่ต่อไหล่สองชั้นแทนเชือก ก้มหน้าเดินตรงไปอีก 29 ไปให้ถึงแนวพื้นแข็งของทางรถซุงเก่า ลุงหานเสริม ถ้าเสียงเรียกมาอีก ไม่ตอบ ไม่ออกจากแถว ใครจะหลุดสองคนข้างๆ กดหัวลงทันที พร้อม แพรว่า แถวจัดใหม่ แขนซ้อนกันสองชั้นก้าวต่อ 1 2 3 เสียงกลองกลับมา อัดจากข้างหน้า ตุบ ตุบ จนหน้าอกแน่น แล้วขยับไปซ้าย มือที่ไม่เห็นแตะผ่านชายเสื้อของแพรแผ่วๆ เธอไม่หัน เพียงบอกว่า ผ่าน เพื่อให้ทุกคนรู้ว่าไม่ได้ล้มแถว ดน เสียงเรียกดังจากด้านหลังขวา ชิดคอเหมือนพูดข้างหู ดึงแรงจนไหล่ดนเผลอเบน แพรกับมนตรียกมือ ล็อกคอเขาไว้พร้อมกัน อยู่ตรงนี้ ดนขานสั้น อยู่ตรงนี้ แล้วก้มต่อ น้ำตาไหล แต่เท้ายังเดิน 9 10 11 พื้นแข็งขึ้นทีละน้อย เหมือนเหยียบทางรถซุงเก่าที่ถูกทิ้งไว้นาน เสียงกลองสะดุดครั้งแรก ตุบ ตุ ขาด ไปต่อแบบเสียศูนย์ แล้วค่อยกลับมาเบากว่าเดิม ลุงหานพูดชัด ใกล้พ้นแล้ว ไม่หัน ไม่พูดชื่อจริง ไม่คุยกับเสียง 15 16 ลมบางเริ่มพัดจากด้านหน้า กลิ่นดินแห้งเข้าจมูกแทนกลิ่นชื้น เสียงแมลงเริ่มกลับมา ตัวเดียวก่อน แล้วเพิ่มทีละตัว ไม่พร้อมกัน 19 20 ถึงขอบทาง วุฒิรายงาน แถวหยุดพร้อมกัน มนตรีให้ทุกคนค่อยๆเงยหน้า ทีละคน หัวใจทุกคนเต้นดัง แต่ภาพตรงหน้าชัดว่า พื้นแข็งของทางรถซุงเก่าอยู่ตรงนี้จริง เสียงกลองปลายสุดท้ายดังไกลออกเอง ตุบ ตุบ แล้วเงียบไป เงียบแบบไม่มีแรงจะกลับมาอีกในคืนนี้ ถอยห่างจากลานลากไม้อีก19มนตรีสั่ง ทุกคนก้มหน้าสั้นๆ แล้วเดินต่อ จนแน่ใจว่าไม่ได้อยู่ในวงเดิม ลุงหานให้ทุกคนค่อยๆ แกะดินออกจากหู หายใจยาวครั้งแรกแบบเต็มปอด แพรตรวจคน เจ็บตรงไหนบ้าง มีรอยเชือกบาดมือวุฒแผลตื้นๆ รอยเล็บขีดแขนเสื้อแพรหนึ่งรอย และดน หน้าเปื้อนดินกับน้ำตา แต่ยืนอยู่ครบ มองกลับไปได้ไหม ดนถาม
รอให้เสียงนกสองสามตัวก่อน ลุงหานตอบ ไม่นาน เสียงนกเช้าตัวแรกก็มาจริงๆ ตามด้วยตัวที่สอง มนตรีจึงหันกลับพาพวกมองจากระยะไกล เห็นลานลากไม้เมื่อกี้มืดเงียบ ไม่มีไฟ ไม่มีเงา แต่พื้นมีรอยเท้าเวียนเป็นวง ซ้อนกันรอบๆที่ตั้งกองไฟเก่า เหมือนมีขบวนเดินวนอยู่นาน กลับแคมป์เดิมตอนเช้า มนตรีสรุป ตอนนี้ไม่ย้อนกลับเข้าไป ทุกคนรับคำไม่มีใครเถียง เช้าเปลี่ยนสี ลมมาเรื่อยๆ ความกดดันค่อยๆ หลุดออกจากไหล่ เมื่อกลับถึงจุดพักมาตรฐาน แพรนับของทุกชิ้นครบ ไม่มีอะไรตกค้าง วุฒพันผ้ามือ ดลล้างหน้าเงียบๆ ก่อนเก็บของ ลุงหานพูดกฎทีมสั้นๆ ชัดๆ อีกครั้ง 1. ได้ยินกลอง อย่าหันตามจังหวะ 2. หลังเที่ยงคืน เรียกกันแต่ชื่อเล่น 3. ถ้าต้องออกในความมืด โปะดินที่หู จับเชือกหรือจับไหล่ ไม่ปล่อย 4. ใครหลุด ให้สองคนข้างๆ กดหัว แล้วพากลับแถว 5. ถ้ากลับมาที่เดิม ย่อวง ให้เสียงตามเรา ไม่ใช่เราตามเสียง ดลยกมือ ขอบคุณทุกคน เขาพูดสั้นๆ ไม่อายที่จะสั่น มนตรีพยักหน้า เชือกเส้นสุดท้าย คือมือพวกเราเอง พอแดดเช้าขึ้นเหนือยอดไม้ ทุกคนขึ้นรถเงียบๆ ไม่มีเสียงกลองตามมาอีกแล้ว มีแต่เสียงเครื่องยนต์กับลมหายใจเต็มปอด และกฎห้าข้อที่จำกันขึ้นใจ